ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบตามสีกับน้องๆ เอฟ ซี นั่นเองค่ะเย้ ก็คือพี่ริต้าเนี่ยทำเล่นซ่อนแอบรอบเมืองไปหลายรอบมากแล้วนะคะเราอยากจะเพิ่มความท้าทายนะคะด้วยการเล่นซ่อนแอบรอบเมืองตามสีนะคะก็คือเราจะกำหนดมาว่าแอบตามสีก็คือแอบได้แค่สีนู้นนะแอบได้แค่สีนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเป็นคนหานะคะแล้วให้น้องๆเนี่ยไปเป็นคนซ่อนนั่นเองแต่ว่าซ่อนได้แค่สีที่เรากำหนดเท่านั้นนะคะแล้ววันนี้นะคะคนที่จะมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองตามสีกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องไอด้ากระแตเอเชียอิงฟ้ามินกรีกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสนะคะน้องเมจิเอ้ยโมจินะคะที่เป็นน้องเห็ดอยู่ตรงนั้นแล้วก็น้องลาล่านั่นเองนะโอเคค่ะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะเรามาเริ่มเล่นซ่อนแอบกันเลยดีกว่าค่ะไป พี่ริต้าขอกำหนดเลยนะคะสีแรกคือสีเขียวค่ะใช่รอบเมืองเลยแต่ห้ามแอบในที่ปิดกฎกติกาก็คือซ่อนแอบรอบเมืองเลยนะคะแล้วก็แอบได้แค่ตามสีที่พี่ริต้ากำหนดพี่ริต้าจะเป็นคนหาน้องๆรอบเมืองเองคนเดียวเลยนะคะแล้วก็ห้ามแอบในที่ปิดเด็ดขาดเข้าใจคำว่าที่ปิดไหมน่าจะเข้าใจเนาะเอาใบบุญบอกว่าใบบุญยังอยู่คลิปที่แล้วอยู่เลยลูก <laughs> นั่นแหละค่ะก็ทุกคนเข้าใจคำว่าที่ปิดไหมคะคือที่ปิดเนี่ยหมายถึงว่าที่ที่แบบไม่สามารถมองเห็นได้นอกจากใช้รถเข็นหรือว่าใช้อะไรดึงออกมาอันนั้นเขาเรียกว่าที่ปิดนะคะห้ามแอบในที่ปิดเด็ดขาดสังเกตได้ว่าพี่ริต้าไม่เคยแอบในที่ปิดเลยนะคะเพื่อให้น้องๆหาเจอกันง่ายขึ้นนะคะโอเคงั้นให้น้องๆนะคะไปแอบกันได้เลยค่ะโอเคพี่ริต้านะคะให้โจทย์น้องๆก็คือเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะแล้วพี่ริต้าจะไปอยู่ไหนดีอะที่มันจะไม่โกงเดี๋ยวพี่ริต้าจะอยู่ตรงนี้แล้วกันใช่แอบได้เฉพาะสีเขียวนะคะตามสีก็คือแอบได้เฉพาะสีเขียวและห้ามแอบในที่ปิดเด็ดขาดนะคะพี่ริต้าปิดตาอ่ะทุกคนเป็นพยานนะคะว่าตอนนี้พี่ริต้ามองอะไรไม่เห็นเลยนะคะเป็นสีดำให้เวลาแค่ห้านาทีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดพี่ริต้ามากำหนดเวลาน้องๆจะแอบไปเรื่อยๆนะคะและรอบเมืองเนี่ยคือมันเยอะมากโอเคตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาครบห้านาทีแล้วนะคะทุกคนน้องๆก็น่าจะไปแอบกันหมดแล้วนะคะพี่ริต้าห้ามแอบในตึกนะคะให้แอบได้แค่ข้างนอกโอ้ตรงนี้มีขับบุ๊กพอดีเลยเสียงดังๆแล้วก็ห้ามแอบในที่ปิดนะคะเห็นนิดๆได้แต่ว่าห้ามแบบ ห้ามทะลุเข้าไปอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันไม่ไม่ไม่ได้นะคะมันมันยากเกินไปนะคะเพราะพี่ริต้าจะไม่ใช้รถเข็นนะคะ และแถมแบบอันนี้คือมันรอบเมืองอ่ะทุกคนมันไม่ใช่แค่สถานีตำรวจมันไม่ใช่แค่แบบสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแต่มันคือรอบเมืองเลยแล้วพี่ริต้าหาคนเดียวสงสารพี่ริต้านิดนึงว่าพี่ริต้าจะหาเจอได้อย่างไรนั่นสิไหนลองไปดูซิเราจะเจอใครบ้างไหมเนี่ยทุกคนยากมากเหมือนกันนะเนี่ยพี่ริต้าก็หาทำเนาะเผื่อน้องจะมาแอบที่ที่เดียวกันกับพี่ริต้าพี่ริต้าลืมไปว่าพี่ริต้าให้น้องแอบได้แค่สีเขียวแล้วพี่ริต้าจะมาหาสีอื่นทำไมเล่าโอเค นั้นพี่ริต้า ปุ๊บหรือขับมอไซค์ไปเลยดีอะ หาทุกที่ที่เป็นสีเขียวค่ะจังหวะนี้ที่ที่มีสีเขียวนะคะก็ก็ต้องเป็นแถบเนี้ยทุกคน ตอนนี้นะคะคือพี่ริต้าอยากจะบอกว่าลานสีเขียวคือมันกว้างมากพี่ริต้าไม่รู้เลยว่าจะหาน้องๆเจอได้อย่างไรสีเขียวมันเยอะมากจริงทุกคนนี่ขนาดซ่อนแอบตามสีด้วยเนี่ยยังหายากขนาดนี้เลยทุกคนจะหาเจอไหมเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่าโอ้ยยากจังสีเขียวอย่างสีเขียวอะ yellow ไม่ใช่สีเหลืองต้องสีเขียวสีเหลืองก่อนสีเขียวคือ green นะคะจะเจอใครไหมอ่ะน้องๆแอบกันยากไปเปล่าไม่เจอแน่เลยอ่ะไม่เจอใครเลยพี่ลิต้าหาทำมากเลยพี่ลิต้าอยากเป็นคนแอบมากกว่าไม่เอาแล้วพี่ลิต้าอยากเป็นคนแอบมากกว่ามันเยอะมากเลยพี่ลิต้าจะหาเจอได้ยังไงอ่ะยากไปไหมอ่ะ แถวตรงนี้มีอะไรอ่ะคงไม่เข้าไปในนี้นี่ในนี้ก็เป็นสีเขียวนะหาน้องไม่เจอทุกคนมันยากอ่ะใครจะหาเจอเฮ้ยทุกคนอันนี้มันอัปเดตใหม่เหรอพี่ลิต้าไม่เคยเห็นเลยบ้านหลังเนี้ยจริงๆนะพูดตรงเลยว่าไม่เคยเห็น ตอนนี้นะคะพี่ลิต้าต้องขอคำใบ้แล้วคือมันยากจริงๆทุกคนมันยากมากๆอาด้าบอกอยู่ตรงร้านอาหารงับโอเคไปเลยรีบไปด่วนโทมัสบอกอยู่ตรงซอก ยูมิบอกไปกินข้าวมาค่ะไม่ใช่โทมัสบอกอยู่ตรงภูเขาตรงซอกมานาบอกหนูอยู่หลังต้นไม้สีเขียวเอเชียบอกแถวบ้านสิบสามกระแตบอกอยู่จุดเริ่มต้นโอเคทุกคนหยุดพิมพ์หยุดพิมพ์ถ้าใบ้เสร็จแล้วหยุดพิมพ์นะคะ เดี๋ยวพี่ลิต้าจะเห็นโอ้โหเสียงนกโอ้จังหวะนี้ลลี่ที่ชอบกินไก่ป่ะโอ๊ยอ๋ออันนั้นยูมีนะคะยังไม่ได้แอบโอเคนั้นเราเริ่มหาจากใครก่อนดีไอด้าบอกว่าอยู่ตรงร้านอาหารงับโอเคร้านอาหารร้านอาหารคือร้านไหนอะมันมีเยอะไหมอันนี้แน่เลย Books Diner เอ๊ะอันนี้มันปกติหรือเปล่านะ ทำไงอะ ไอจุดๆๆเนี้ยณจุดๆนี้นะคะณจุดๆนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาเขาออกมาได้อย่างไรอันเนี้ยมันคือขาหรือเปล่าทุกคนหรือพี่ริต้าคิดมากไปเองอันนี้มันคือขาปะนี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วคนหนึ่งไอด้าแน่เลยมันคือขาคนยากดูน้องดิทำไมใบก็ไม่รู้ไอด้าบอกโหอะไรอะเจอแล้วนะคะเจอไอด้าคนแรกโอเค ไอด้าไปรอจุดเกิดค่ะไอด้าไปรอจุดเกิดนะคะคนต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเช้าก่อนเจอไอด้าคนแรกเอ้ยนั่นตัวไรนะ ตัวอะไรพี่ริต้าเจอคนที่สองเหรอ เมื่อกี้ไอด้าไปแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราไล่เรียงคนเลยโทมัสบอกว่าตรงซอกตรงภูเขาค่ะซอกตรงภูเขาไอด้าหลบไปมีคนบอกว่าอยู่ตรงจุดเกิดด้วยมั้งกระแตบอกว่าอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นเหรอจุดเริ่มต้นอยู่ตรงจุดเริ่มต้นโอ้ยยากจังต้องใช้ไฟอันนี้แหละส่องส่องมันก็อยู่ได้แค่สีเขียวอะทุกคนจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นหาต้นไม้ทีละต้นเลยฮะยากอะบ้าบอนะหาไม่เจอเอาคนที่ง่ายๆก่อนไหมสรุปว่าไม่มีเลยคนง่ายๆหนูอยู่หลังต้นไม้สีเขียวครับขอโทษนะต้นไม้สีเขียวในเมืองนี้เป็นล้านต้นเลยลูกแถวบ้านหลังสิบห้าค่ะเอเชียโอเคนั้นไปบ้านหลังสิบห้ากันปึ๊บอ่ะน่าจะง่ายนั่นไงขอบคุณที่ขอบคุณที่ว่าขอบคุณที่บอกนะคะเอเชียแน่ๆเลยขอบคุณค่ะ <laughs> เจอแล้วสองรอจุดเกิดค่ะต่อไปนะคะลาล่าบอกว่าอยู่แถว town hall นะต่อไปเราไป town hall กันเถอะมีคนบอกว่าอยู่อยู่แถวแถว town hall นะคะแล้ว town hall มันอยู่ไหนนะคำว่าอยู่แถวแถว town hall แปลว่าอยู่แถวแถว town hall นั่นแหละนี่ดูซิแถวนี้มีตัวอะไรไหมเอ๊ะนี่เหรอเข้าไปอยู่ในนี้เหรอแถวแถว town hall น้องบอกได้กว้างมากเลยนะคะแถวแถว town hall เอ๊หรือต้นไม้ฝั่งนี้นะมีใครอยู่ไหมนี่เจอแล้วเจอลาล่าแล้วเจอลาล่าแล้วสามขอบคุณค่ะที่บอกคราวนี้มะนาวนะคะบอกว่าอยู่หลังต้นไม้ใกล้ๆร้านเกมค่ะร้านเกมร้านเกมว้ายนี่ไงเจอแล้วเจอพอน้องพิมพ์เนี่ยแหละเจอมะนาวแล้วสี่เอาอิงฟ้าด้วยเจออิงฟ้าแล้วห้าโอเคเจอสองคนเลยต่อไปขาดใครอีกเนี่ยใบบุญบอกอยู่ภูเขาสักภูเอ้ยไม่ใช่โทมัสบอกว่าอยู่ภูเขาสักภูเขาหนึ่งตอนนี้เหลือใครบ้างดูก่อนว่าตอนนี้เหลือใครบ้างนะคะเราจะได้ตัด choice ตัด choice ในการเจอไปคลิปนี้อาจจะจบเร็วก็เป็นได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมนี่เราเจอใครไปแล้วบ้างเนี่ยเจอแล้วห้าคนนะคะนี่นี่นี่ที่อยู่ตรงจุดเหลือใบมินนี่ใบบุญโทมัสโมจุนะคะมินนี่อยู่ไหนนะใบค่ะใบไม่งั้นมันกว้างไปอ่ะหาไม่เจอจริงๆถ้าน้องไม่บอกนะคะจริงๆคือถ้าเกิดน้องๆเนี่ยช่วยกันหาพี่ลิต้าคนเดียวมันยังง่ายกว่าพี่ลิต้าหาคนเดียวหาน้องๆทุกคนให้เจอมินนี่บอกว่าอยู่แถวกีฬากีฬากว้างมากเลยอ่ะมินนี่หลังโรงเรียนแล้วกันอ่ะจะลองไปดูหลังโรงเรียนนะคะกีฬากระแต่เอ้ยโอ้ยมันคาบลูกอมไปกินแล้วลาลี่นั้นชอบกินไก่พี่ริต้าลองมาหลังโรงเรียนนะคะเพื่อจะเจอมินนี่ชอบกินไก่นะคะมินนี่บอกว่ากีฬานะคะวันนี้พี่ริต้าต้องเจอครบทุกคนนะคะกีฬากีฬา กว้างมากเลยนะคะกีฬามันก็ต้องเป็นลานกีฬาแหละไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่นี่อ่ะ ไม่เจออะกีฬา เข้าไปอยู่ในตึกนี่หรือเปล่า ตึกนี้ไม่ใช่สีเขียวกีฬามันยังมีสนามกีฬาที่อื่นอีกไหมพี่ริต้าจำไม่ได้สถานีตำรวจมีปะจำไม่ได้อ่ะกีฬา อะไรคือกีฬากระแตบอกว่าอยู่ตรงจุดเกิดงับ พี่ลิต้าก็ยังคงไม่เจอกระแตนะลูกนะ อยู่ตรงจุดเกิด ไม่เห็นจริงๆลิต้าตาถั่วแล้วแต่มองไม่เห็นจริงๆอ่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหกค่ะตาถั่วจริงๆเลยนะคะพี่ลิต้านี่ไงน้องอยู่นี่น่าจะใช่กระแตนะคะเพราะว่ากระแตเป็นคนเดียวที่บอกว่าอยู่ตรงจุดเกิดกระแตจริงด้วยโอเค งั้นต่อไปเลยนะคะ ก็คือกีฬาซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือกีฬาอะไร สถานีตำรวจลองลองเข้าไปกันดูไปสถานีตำรวจสถานีตำรวจแต่ตรงนี้มันไม่ใช่สีเขียว เรามาผิดทางแล้วแหละผิดที่แล้วแหละ กีฬา กว้างมากเลยมันไม่มีอะไรนอกจากตรงนั้นนะที่เป็นกีฬาคิดว่านั่นหาคนอื่นก่อนละกันไม่ใช่กระแตดิมินนี่ใบบุญบอกว่าอยู่แถวฟาร์มงับอยู่ตรงสีเขียวเข้มงับมินนี่บอกอยู่ใกล้ๆกีฬาแต่ไม่ได้อยู่ตรงกีฬาอย่าเพิ่งมาค่ะให้ข้อความหายก่อนอยู่ใกล้ๆกีฬาแต่ไม่ได้อยู่ตรงกีฬาโอเค น่าจะโรงเรียนแหละใกล้ๆกีฬาแต่ไม่ใช่ตรงกีฬาแปลว่าอยู่ภายในโรงเรียนโอ้ยพี่ลิต้าก็แบบเช้าไปเลยสิครับเนี่ยมันยากใช่ไหมไม่งั้นก็หายาก อยู่ตรงใกล้ๆกีฬาแต่ไม่ใช่กีฬา ดูเลยค่ะกระถางต้นไม้ทุกต้นนะคะ อยู่บริเวณโรงเรียนแน่นอนคิดว่าแถวนี้ไหมยากอ่ะกระแตบอกพี่ลิต้าเดินผ่านหนูหลายรอบมากพี่ลิต้าตาถั่วเองค่ะอ้าเจอแล้ว เจอแล้วทุกคน เธอคือใคร มินนี่แน่ๆเลยเจอมินนี่แล้วเจ็ดค่ะ เหลือใบบุญกับโทมัสแน่เลยอยู่ตรงภูเขาใกล้ๆฟาร์มแต่ห่างจากฟาร์มไป ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนี่มันเท่าไหร่กัน อะไรกันครับเนี่ย ภูเขาใกล้ๆฟาร์มแต่ห่างจากฟาร์มไปใกล้ฟาร์มแต่ห่างจากฟาร์มไป แต่ฟาร์มมาอยู่ไหนก่อนหาฟาร์มก่อนนะคะตอนนี้ อยู่แถวแถวฟาร์มค่ะอยู่สีเขียวเข้มค่ะอย่าเพิ่งมาค่ะรอข้อความหายก่อนอยู่แถวแถวฟาร์มเหรออันนี้ถือว่าเป็นฟาร์มไหม อยู่สีเขียวเข้มนะคะโอ้ยพี่ลิต้าเหมือนเห็นคน อยู่ฝั่งนู้นเลยอะหรือว่า หรือว่า เรามองผิดไปสีเขียวเข้มอย่าบอกนะว่าอยู่แถวเนี้ยตลกเลยนะ มันเป็นที่แอบมากๆเลยนะคะ สีเขียวเข้ม อยู่แถวฟาร์มค่ะอยู่สีเขียวเข้มค่ะแถวแถวฟาร์มไอ้ยนั่นไง ใครอะใครไม่รู้นะคะไม่ได้ใส่คำใบ้ด้วยแต่เราเจอเฉยเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โมจิแน่เลย โมจิแล้วแปดค่ะ โทมัสด้วยโทมัสแล้วเก้าค่ะคือไม่ได้ตั้งใจจะหาโทมัสนะคะตั้งใจมาหาใบบุญที่บอกว่าแถวฟาร์มแต่ดันเจอสองคนนี้เฉยเลยโอเค ขาดใบบุญคนเดียวแล้วนะคะตอนนี้น้องบอกว่าอยู่สีห่างจากฟาร์มประมาณ สามถึงสี่ เมตรมั้งคะอยู่สีเขียวเข้มซะด้วยเอ่อว่าแต่ฟาร์มมันอยู่ตรงไหน อันนี้คือฟาร์มเนาะ อยู่ตรงสีเขียวเข้ม เฮ้ย มันคือตรงไหนเนี่ยฟาร์ม ฟาร์มมันเยอะมากเลยนะลูกนะ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เก้าค่ะ ใบบุญแน่เลย ใบบุญป้าตรงเนี้ย ใช่ป้าเนี่ย เนี่ย เห็นขาเนี่ย ใช่ ครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ วันนี้ก็คือการมาเล่นซ่อนแอบตามสี วันนี้เป็นในส่วนของสีเขียวนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งก็หาเจอกันครบแหละ ใช้เวลาไปกี่นาทีไม่รู้นะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะคะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างทำเวลาได้ดีนะคะทุกคน ปังมาก โอเค ปิดคลิปกัน โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองตามสีนะคะ วันนี้เป็นสีเขียวนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย